อุ้ย เด็ก เด็ก แง้มแง้ม หัวล้านจังเลยอ่ะทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ อุ้ย อ้วนจัง ลมแบบ แรงมาก กำลังหั่นผักปั่นอยู่ แป๊บนึงนะมีอะไรมั่งเดี๋ยวให้ดูไปตลาดมาอี เห็นไหมเฮ้ยทำไมผมฟูจังเลยอ่ะ ไม่ได้ละป้า เห็นกางเกงในไม่ต้องตกใจนะ ทำอะไรสวัสดีครับ ทำผักปั่น มีใครอยากเห็นพี่ติงไหมติงอะไรติงอะไรได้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  มันไม่มา ติงอะไรอะไรอะไร อะไร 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 เห็นไหม เห็นมันปะไม่เห็น สวัสดีครับเดี๋ยวนะ ทำน้ำผักใช่แล้วล่ะ ใช่แล้วล่ะ ไม่ได้ตอบแบบว่าไม่ได้อ่านคอมเมนต์ไม่ได้แปลว่ายิงนะ เดี๋ยวมันจะไม่เสร็จมัวแต่คุยอ่ะ เหงาไง เหงาเลยมาแป๊บนึง กินไหม แต่ว่ากำลังโมโหทีแรกอ่ะไม่ได้หั่นเว้ยแล้วแบบ มันติดอ่ะ มันติดตรงไอ้นี่อ่ะ มันติดตรงเครื่องปั่นเครื่องปั่นก็แพงแพงแล้วมันติดได้ไงก็เลยงง สวัสดีพี่เฉา คิดถึงอ่ะที่ เธอคิดถึงเราที่ ตั้งแต่เราไม่เล่นผับจี เราก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย ใช่ไหม ใส่ผักอะไรบ้างเดี๋ยวให้ดูนะเต้าผมขอล้างอันนี้ก่อน ไม่งั้นคืนนี้ก็คือแบบไลฟ์ยันแบบไม่น่าเสร็จอะมัวแต่คุย แป๊บนึงนะ ฟิลเตอร์มันไม่เข้าอะไม่ได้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  คือลมมันแรงมากอันนี้ได้ยินเสียงปะเหมือนเสียงตะโกนไหมเพราะว่าข้างบนอะเสียง คือมัน มีอย่างนี้ไงข้างบนมีแอร์คอมแอร์มันเลยเสียงดัง แต่ว่าลมแรงนะแล้วก็ ลมมันปลิวมาไงกระโปรงมันก็เลยเปิด <laughs> อะไรวะงง ไม่เป็นไรเขาเรียกว่าแบ่งๆกันดูเนาะ ใช่ไหมจ๊ะ ลมแรงมากอะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร อันเนี้ย แต่ละที่ขายไม่เหมือนกันแต่เนี้ยแพงมาก ต้องหั่น นี่ นี่ แดงมาโชว์กล้องหน่อยฮัลโหลอู้ น้อยอ่ะคุณนะเดี๋ยวข้างบ้านเป็นตากุ้งยิงไม่ข้างล่างบ้านตรงนี้มันมีบ้านหนึ่งข้างล่างตรงเนี้ย คือเขาแบบ นี่ เราจะเก็บใส่ถุง แล้วก็ใส่ช่องฟิตเพราะว่าเราขี้เกียจทำทีนึงคือมันเหนื่อยมาก หวัดดีปั่นไม่เหม็นเขียวเหรอไม่แรกๆอ่ะถ้าเธอกินนะเธอจะรู้สึกเหม็นเขียวใช่ไหมเธอต้องใส่พวก สำหรับนี่อ่ะนี่ใส่ สับปะรด ใส่สับปะรดแล้วมันก็คือหวาน สับปะรดหวานมันตัดมันก็มีกลิ่นเหม็นเขียวอ่ะแต่ว่าแรกๆมันจะไม่ชินไง เธอต้องทำให้ชินพี่เฉา แต่เราแบบใช้น้ำเปลืองมาก สวัสดีครับกินกี่ครั้งก็เหม็นเขียวไม่เธอลองใส่สับปะรด เดี๋ยวเราใส่แอปเปิลด้วยแอปเปิลเขียว เราอยากใส่แล้วเราก็ใส่แบบว่า อยากเห็นสาวๆใส่บิกินี่ก็รอเลยนะประมาณวันที่23หรือเปล่าวะ20 กว่าเนี่ยแหละ